ขึ้นต้นบักขามได้บ่พี่อ้าย เดี๋ยวขึ้นเทิงต้นบักขามโลด จับไว้ให้แล้ว <laughs>
โอ้ ลิงแง่มดแดงอยู่ต้นมะขามเด้อ
เห็นบ่ล่ะ มันสูง ต้องขึ้นต้นบักขามแหย่เอา อยู่เทิงปลายดอแด
เอาไม้ลงอีก เออ นั่นละ เนี่ย สั่นเลยวะเนี่ย เอา ละ แทงบ่รถ
เออ แหย่ไปเลย ถอยลงมาแหย่ขึ้นมาเนี่ย ซุกขึ้น ซุกมือขึ้น
เออ ซุกขึ้น ยันรถบัดเนี่ย
เออ ยู่ขึ้นไปมันจังสิถึง เออ
ใบสะเดาบัง ถืกบ่ยายดา
เออ ฮ้อนก้อนอยู่ไว้
เอาลงต่ำอีกพี่อ้าย เอาลงต่ำอีกนิดนึง หั่นละ โอ้ ไข่ตรงดีดี พี่อ้าย ไข่หลายคัก
ก็ได้แง่ วันนี้มันจังสีมันแตกเข้าไป เดี๋ยวมันสินั่น
ถอดไม้แล้วก็หยับลงอีกนิดนึง เออ หยับลงล่างอีกนิดนึง ถืก แดกเลย เราบ่เห็นหุงเหรอ
นั่นละ ได้อยู่ นั่นได้อยู่
เออ มันไข่โตตรงอยู่เนาะยายดา ไข่ตรงอยู่ ไข่อยู่